ป๊าดผัดอิหยังเนี่ยครับนี่
ผัดคะน้าครับ
ผัดคะน้าหมูเนาะ
ครับผม
ป๊า
เพื่อสุขภาพ
ดครับอันนี้อิหยังซั่นอันนี้
อันนี้จะทำเป็นข้าวต้มทรงเครื่องครับ
โอ้เป็นข้าวต้มทรงเครื่องป๊าดพี่น้อง
อันนี้ก็
อันนี้แล้วแล้วบ่
เสร็จแล้วครับ
พี่น้องครับกับข้าวสิแล้วแล้วเด้อ
มีพริกแกงถั่วครับ
พริกแกงถั่วนะครับ โอ้โฮน่าทานมากเลยนะครับ
เว้นบ่ทันเข้า เข้าบ่ทัน
ไสก็ลูก
เว้นบ่ทันเข้านำหมู่
บ่ทันกินข้าวติ
บ่ครับ
โอ้ยสมพอท้องสมพอท้องเหี่ยวเนาะพี่มาดามเนาะเจ้า
ครับผม
สุดยอดเลย
ครับบ่ได้กินเว้นนี่ครับบ่ได้กินเว
ครับ อันนี้ตู้เย็นครับ เพื่อเก็บอาหารนะครับ
ฮะ มันยานลมอีกเหรอย่ านลมอีก
อันนี้ปลากระป๋องนะครับ เอามาเฮ็ดสารคาบติอ่อนซ้อน
คือหอมแต่นอกบ้าน
ครับเรียบร้อยแล้วครับข้าว
แม่นบ่ครับได้หยังกินครับพ่อ
ครับ อันผัดหมูใส่อันถั่ว
อ๋อคือตาแซ่บแท้วะ
แล้วก็คะน้าใส่ถั่วอ่าใส่หมู
กับข้าวปีนี้มีแต่แนวดีดีเด้อครับ
แล้วก็ต้มทรงเครื่องพะนะข้าวต้มทรงเครื่องไหม
มีแต่แนวแซ่บแซ่บ โอ้เออผมสิมากินข้าวต้มอยู่
ตรงนี้สิเป็นครัวครับ แต่ว่าปีนี้นะครับ ปรับนำบ่ทันนะครับ ปีหน้าครับก็สิได้รื้อรื้อทำเฮ็ดเป็นบ้านสองชั้นอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้สิเป็นบ้านสองชั้นครับแล้วก็ข้างล่างสิเป็นอั่นครัว ข้างบนสิเฮ็ดให้คนได้นอน ครับมันจั่งบ่เปลืองเนื้อที่บ่เฮ็ดชั้นเดียวแล้วสิเฮ็ดสองชั้น ตรงนี้จะรื้อแล้วครับ ออกพรรษาไปก็รื้อหมอลำไปลำก็รื้อแล้วลูก
เปิดวง
แม่นแม่นเฮ็ดบ้านสองชั้น
ครับ
ข้างล่างสิเป็นแม่นหม้องอาหารเลย
ครับผม
เฮ็ดห้องอาหารเฮ็ดหม้องเฮ็ดกับข้าวหม้องล้างถ้วย แล้วก็
ครับ
เฮ็ดเป็นหม้องทานอาหาร
ข้างบนข้างบนจะ
ข้างบนนอน
นอนอน
ครับเฮ็ดนอน ยังเหลือจุดเดียวครับเหลือจุดครัว ที่ยังบ่ทันได้สมบูรณ์ สวัสดีครับ
พ่อพ่อดาราสาวเนี่ยจักหน่อยสิได้ฝากช่องน้ำพ่อเนี่ยพูด
เอาได้สี่พันละแหมสี่พันเจ็ด
พูดติดตามเอาก็
สี่พันแปด
ก็พ่อเป็นคนดังไงเขาก็อยากให้พ่อเปิดคลิปเนี่ย
ผู้ติดตาม แม่นบ่ลูก ตกใจน้ำตาสิไหลแหม
อือแต่ว่า
เตย
มันมันต้องเก็บชั่วโมงคนดู แต่ว่ายอดผู้ติดตามก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ชั่วโมงคนดูเราก็ต้องมีอีกรอบหนึ่งแมน
ใช่ไหมลูก ชั่วโมงคนดูก็อีกเรื่องหนึ่ง โอ
เออ้สู้เอาพ่อ
โอ้จักยามใดสิฮอดเนาะลูกเนาะ
อุ้ยแป๊บเดียว
ยังบ่รู้ว่าคนคนดูเท่าไหร่แล้ว
หนูยอดวิวพ่อหลายอยู่เด้
แม่นบ่
พ่อของจะเปิดมือเดียวนึงชั่วโมงมันก็สิบ่ขึ้นดอกมั้งพ่อกระเดยเนาะแต่ ถิติโลกเลยได้เด็กค่ะเปิดมือเดียว
แม่นบ่ลูก
เปิดรายได้เลยเนี่ย
เนาะก็สิเป็นสถิติโลกเลยคือว่าแหละ
มันก็ต้องแบบว่า
กับข้าวเสร็จแล้วนะครับ ครู น่าทานมากเลยกับข้าว
พ่อต้องรอพ่อต้องรอรออันเวลาอันที่มันครบชั่วโมง
แม่นบ่ลูก
นี่เบิ่งเดี๋ยวนี้เราเริ่มถือกล่องแล้วเดี๋ยวมีวันใหม่เซลฟี่นะโอ้ยพี่ดอกเบิ่งแล้วมีวันใหม่เซลฟี่
<laughs> เอ่อได้อาจารย์ได้ได้อาจารย์มาอยู่นะอาจารย์เตย
เป็นการเป็นงานเหรอได้มาดิ
ครับ อาจารย์ อาจารย์ตังด้วยนะครับ
เธอ เราจะต้องมาฝากช่องกับพ่อแล้วนะ
พ่อหนูตามพ่อแล้ว
สี่พันอะ
<coughs> สี่พันเจ็ดกว่ากับ
คืนเดียวสี่พัน
ไม่
สี่พันแปดแล้ว
วันเดียวอะ
ยอดติดตามไม่เท่าไหร่แต่ยอดวิวอะคลิปแรกอะ
บ่ลูก
ยอดวิวแรก
บ่
เดี๋ยวหนูดู
สูงมาก
ยอดวิวแล้วเท่าไหร่
สองสามหมื่นแล้ว
เอาเหรอ
ใช่
จริงพ่อหนูแบบ
เดี๋ยวพ่อยอดวิวก็
อืม
แล้วหนูไป
น่าจะอาทิตย์หนึ่งพ่อก็น่าจะได้ครบหรือเปล่า
แค่แค่ยอดแค่หนูดูก็สองรอบแล้ว
หมื่นใช่ไหม
พ่อทำคลิป short ลงด้วยนะ
โอ้ สองหมื่นห้า
คลิปตลกตลกแบบพ่อไทย
อ๋อ
สองหมื่นห้า
สัสๆคือพ่อลงอันเลี้ยวนะพ่อก็เอาลงน้ำเด้อ
ครับ เป็นชั่วโมง ชั่วโมงดูบ่ดิ
แมนมันสิมีบอก
ใช่ครับ ถ้ากดครบสี่พันชั่วโมงพ่อเปิดรายได้ได้เลยเนาะเปิดรายได้ได้เลย
สี่ใช่ของเตยอะครบสี่พันแต่ว่ายังเหลือชั่วโมงของคลิป short
ใช่
ของเตยเหลือคลิป
อัดคลิปสั้นแล้วก็ลงด้วยก็ได้ครับพ่อ
short
เหรอลูกอัดคลิปสั้นลง
มันต้องมีคลิป short นะพ่อ
ใช
ก็ได้บ่
คลิ่ปสั้นแบบพ่อตลกแบบพ่อเฮ็ดของไอแอปฟ้านะ ของเลี้ยว
เอาแบบนั้นก็ได้บ่
แบบนั้นก็ได้ มันสิมีเป็นสองคลิปเขาก็สลับกันแนวเฮ็ดสองคลิปคือกัน
เอานึกว่ามันมีแต่อัดตั้งแต่อันแปดนาที
บ่เลว
จะมีคลิป short ใน
ขึ้น
พ่อมีพ่อมีกี่แพลตฟอร์มตอนนี้พ่อมีอันแอปดำแม่นบ่
ในใน
อ่าอ่า
พ่อมีอันต่อต่อพ่อมีอันแอปฟ้าแม่น
ต่อต่อ
อ่า
บ่ แล้วพ่อก็มีอันนี้สามพ่อไทยอันหนึงที่
อันหนึ่งลงสามเลย
ลงสู่อันเลยลงสามอันเลย
เอาสร้างว่าแท้
ใช่
เอาอีหลี
คลิป short อะที่พ่อ
นึกว่าให้ลงแต่อันยาวๆตัวนี้ไม่ใช่เหรอ
ที่ที่พ่อถ่ายหมาถ่ายอะไรก็ลงได้
เอาเหรอโอ้ย
ใช่ครับวิธีลงกดบวก
พอเฮ็ดคลิปตลกตลกอีหยังพ่อพ่อก็เอาลงได้
มันจะมีวิดีโอให้พ่ออัพใช่ไหมนี่อันที่สอง short
วิดีโอ ใช่
เดี๋ยวพ่อก็เข้าวิดีโอ
นี่เพิ่นสอนกันพี่น้อง
เข้าไปวิดีโอก็ไปเลย
ก็วิดีโอไหนนะวิดีโอนี่แล้วก็ลงแบบสี่สามนาทีอย่างเงี้ยแต่นาทีเราก็เสร็จสิ้นก็ลงคลิปอันเนี้ย
อาๆ
คนแบบว่ามันไหลทั่วโลกดูเยอะก็เยอะมาก
เหรอไม่ได้ไม่ได้เหมาอะแบบไม่ได้เขียนหัวพาดข่าวพาดอะไรใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นคลิป
บ่บ่จ้ะ
short เขียนนิดเดียวก็ได้
คลิปแบบล อืม
อ่าแล้วมีแฟนคลับมาเม้นบอก ช่องหนูว่าฝากบอกเออทักมาบอกว่าฝากบอกพ่อวีว่าให้ใส่แฮชแท็กด้วยเวลาลงคลิป ใส่แฮชแท็กอีด่าน้อย ให้ใส่แฮชแท็กน้องอุ๋งอิง
ว่า
น้องอุ๋งอิงใช
ว่า
ใช่ค่รับ แกทักมาบอก
โอ
มี
้
แกติดตาม
มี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 ฝากอ่าฝากอีกอย่างอีกว่า
ทำไม่เป็นแล้ว
ใช่ใส่แฮชแท็ก
เออๆเดี๋ยวๆๆเดี๋ยวจะเรียน
ฝากพ่อแปะลิงก์เออฝาก
เป็น
จะเรียนรู้
ใช่
ฝากพ่อเอา
แปะลิงก์ด้วยใช่ไหม
เอาลิงก์ไปแปะ
เนี่ยครับพ่อ
ทำไม่เป็นอีก
ใน
ใส่
แล้ว
ในกลุ่มในอะไรอย่างนี้
ใส่แฮชแท็กแบบ เนี่ย
อื
วีระพงษ์วงศ์ศิลป์แฮชแท็กศิลปินภู
บางคนเพิ่น
ม
ไทย
ค้นหาบ่พ้อที่จริงยอด
โอ
มันจะ
ยอดคนติดตามพ่อสิหลายเดะมีแต่คนบอกว่าหาบ่พ้อเพราะมันเป็นช่องเปิดใหม่เนาะมันยังแบบว่ายังบ่ทันได้
้ ช่องเปิดใหม่เนาะ
แต่ตอนเนี้ยโอ้โหบอกเลยว่าพ่อช่องพ่อต้องโตไว
อืม โตไวมาก
ใช่ไหมลูก
เพิ่งพูดเมื่อคืนเอง ที่พ่อเดินไปหาหนูบอก
เนาะ
เตย
พ่อ
ห้าทุ่มเนาะ
เลยบอก พวก
ใช่
เราเปิดห้าทุ่มกัน
พ่อพ่อพ่อแม่แม่อิหยังเพิ่นก็ ยังมาบอกว่า
นี่นี่ทำไมมันปิดแบบนี้อะ
ตามแล้วนะติดตามแล้วนะ
ครับ
อุ้ยแบตหมด
เบสเบอร์
ปิดครับปิดเลยครับต่อได้
ต่อได้ไหมนี่
ได้ครับ
พอต่อได้อยู่
เวลาเดินก็ได้
นี่
เรียวๆเลย
เรียวๆ ครบแปดนาทีนิดๆเก้านาทีพ่อ
ป้าช่องพ่อโตไวมาก
เนาะ
ก็ตัดลงเลย
แค่มือเดียว
พ่อไลฟ์สดได้แล้วเนี่ย
ตัดลง ไลฟ์สดได้แล้ว
ได้แล้ว
บ่
โอ้ยมือแรกสิพ่อมาขอพ่อไลฟ์สดนะหมอเนาะ
โอ้ยเนาะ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 ไลฟ์สด
คนต้องดูเยอะแน่เพราะว่าเป็นไลฟ์สดครั้งแรก
โอ
จริง้ ใช่ครับ เยอะ
ไลฟ์สดตอนกลางคืนคนดูเยอะนะ
หนูไปดูเขาติดตามส่วนมากเห็นมีแต่แบบอยู่ต่างประเทศมาเต็มเลยของพ่ออะ
ใช่
บ่ลูก
ใช่ครับส่วนมากเป็นแบบว่าคอมเมนต์เขาจะมีแบบรูปธงแต่ละประเทศแบบเขาเขาอยู่ประเทศไหนเขาจะใส่ธงไว้
อืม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  อืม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 
เดนมาร์กสวิตฟินแลนด์อะไรอย่างเงี้ยส่วนมากมีแต่ต่างประเทศติดตามพ่อ
อ๋อ
หนูไปไล่ดูอยู่เด้อไปส่องเด้
นี่นะคะ
แม่นบ่ลูก
อ
ดาราช่องเต้ยเต้ยแล้วก็ตอนนี้ดาราช่องเต้ยเต้ยมีมีช่องเอง
ใช่ มันเยอะมากอะจนตกใจมันเยอะมันเยอะมัน คนมาติดตามเยอะ
พ่อก็ตกใจ
คนมาติดตามพ่อแบบขึ้นไวเยอะ
ดีใจมากเลยอะ
แล้วแล้วเอาอีกคนเขาซาบซึ้งกับบทที่พ่อเล่นมาก
แล้ว ไม่พี่เตยแล้ว
เขาแบบ
เนาะ
YouTube อะ
ชื่นชมในความสามารถเลย
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นเรื่องแรกเราแบบเหมือนกับพ่อได้เปิดตัวอะ
อืม
จากที่คนมาหูจักพ่อ
บ่รู้จักคนก็รู้จัก
พุ่งเลย
ไม่รู้จักรู้จักแต่ชื่อ
คำว่าเป็นพ่อพระเอกเนาะ
แต่แบบไม่รู้หน้าประมาณใช่
ไม่รู้หน้าใช่
แมน
รู้จักแต่ชื่อกับเพลงพ่อ
ใช่ เออบางคนก็จะประมาณนั้น
แล้วแล้วแอป
บางคนก็ไม่รู้จักเลยแล้วก็
แล้ว YouTube เป็นช่องที่
แมน
มาเห็นคือเป็นใครเห็นไหมอะมันเป็นคลิปหนึ่งที่บอกว่า
แบบสร้างยากเนาะ
ไอ้ตาลุงนี่มันเป็นใครอะ
ใช่
ใช่
ทำไมมันแสดงดีจังเลยน่ะ
มันมัน
แล้วมีคลิปหนึ่งนะที่พ่อโจเอาลงเป็นไวรัลเห็นยัง
มันหลายภาคไง
ที่เป็นผู้หญิงร้องไห้อ่ะ
อ๋อ มีมีอันหนึง
ดูยังพ่อ
พ่อมีอันหนึงมา
พ่อโจเอาลง
บ่
มีอันพ่อโจลงพร้อมแล้วก็แล้วก็มีอันหนึงที่เขาแนะนำว่าอยากให้พ่อไปโปรโมทที่โรงหนังด้วย
ออกมาจากโรงหนัง ใช่
เออ อยากไปอยู่แต่เขาไม่ชวน เดี๋ยว
เอา
เออ
เดี๋ยวจะว่าลูกบอสโจอยู่นี่
พ่อโจ
นี่ต้องต้องฝากถึงพ่อโจแล้วเนี่ยถ้าใครมาดู
เนาะ
เป็นผู้หญิงใส่เสื้อสีขาวเดินออกมาร้องไห้พ่อโจก็เลยไปถามว่า
มีหลาย ๆคนอยากให้
เป็นอะไรทำไมถึงร้องไห้ เขาเลยพูดว่า
เออ
ฉากเอ่อลูกกับพ่อที่เป็นพระฉากที่อยู่ใต้เวทีแล้วเหมือนแบบเคลียร์ใจกันอย่างเงี้ยเออพูดไปก็ร้องไห้ไปโอ้ยขนลุก
เออ เออ
อืม
เนาะ
พ่อโจเอาลงในคลิปเรียว
แต่เขาอยากเขาอยากให้พ่อไปบางคนแฟนคลับหลายๆคนเขาก็เรียกร้องอยากให้พ่อไป
เดี๋ยวจะเข้าไปดู ไปเปิดตัว
เปิดตัวเป็นโชว์ตัวหน่อยแบบ
อ่า
โอ๊ยนี่แหละพ่อเหรอเออ
ถ้าไปคงจะดังเนาะ
ใช่ไปเลยครับ
ถ้าไปคงจะดังเพิ่ม
ไปสารคามไปอะไรเนาะ
ใกล้ๆบ้านเขาก็ได้กาฬสินธุ์ก็ได้
ใช่ใช่ใช่ เพิ่นก็อาจจะเกรงใจเราล่ะว่าเราย้างงาน
นี่ไง
แมนเพื่ออาจจะสงสารแล้วก็เกรงใจ
เพิ่นอาจจะเกรงใจพ่อ
นี่ไงพี่เตยคลิปเนี่ยพ่อดูยังเนี่ยแบบ.